คุณออกมาประกาศเสียสละงดรับเงินเดือน 3 เดือนงดรับเงินเดือน 3 เดือนเรียกว่าเสียสละ แต่คนไม่ได้เงินเดือนไม่มีเงินเดือนตกงานมาเป็นปีคุณเรียกมันว่ามาตรการ กระดากปากมากที่จะให้พูดว่า ฉีดกันเถอะค่ะ มัน พูดไม่ได้อะ แต่เห็นตัวเลขอะ คนที่ตายจากซีโนแวค มันไม่ถึง วันละ70กว่าคนแน่ๆ และซีโนแวคภูมิคุ้มกันจะอยู่ได้แค่ 2-3 เดือนแรกเท่านั้นนะ ต้องฉีดใหม่หมด แล้ววันนั้น ช่วยกันติดแฮชแท็กไปถึง รัฐบาล อย่าให้โนวาแว็กซ์ซ้ำรอยกับไฟเซอร์ โมเดอร์นา กรุณานำ protein subunit วัคซีนเข้ามาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ FDA ผ่าน November December อเมริกาได้ฉีดอย่างน้อยๆ January เราต้องได้แล้ว #NovaVax Thailand เดี๋ยวนี้ please ถ้าจะต้องตะโกนทุกวันก็จะทำ เพราะภูมิของซีโนแวคของคุณจะตกหมด เมื่อถึงเดือน นี่เดือน7 8 9เดือน10เรียบร้อย โรงเรียนไทย จีนเขาไปแล้ว สรุปเรื่องซีโนแวค ซีโนแวค คือ อาหารกันตาย กันสายพันธุ์เดลต้าได้ไหม paper ของ ต่างประเทศ พูดว่าไม่ได้ หรือได้น้อยมาก ขนาดไฟเซอร์โมเดอร์นาเอง ยังประสิทธิภาพลดจาก 95 94% เหลือ 68-70% เขายัง consider เอาโนวาแว็กซ์มาฉีดกระตุ้นเป็นเข็มที่3นี่ไงที่กำลังพูดอยู่ไอ้เข็มที่3นี่สำคัญยังไง ฉะนั้น เรา เอามันไปก่อน เพื่อ รอ อาหารจริงๆมา และอย่า fierce คาดหวังว่าจะเปิดประเทศใน120วัน การที่ออกมา fierce ใดๆอ่ะ กูจะเปิดประเทศ120วันเสร็จปุ๊บไอ้เหี้ยอ้อง ทำไงต่อวะและประกาศล็อกดาวน์วันนี้คือห่าอะไรวะ งงในงง ใช่ การล็อกดาวน์ การประกาศล็อกดาวน์ครั้งนี้ ห้ามอ๊องเด็ดขาดนะ เช่น ประกาศล็อกดาวน์ ไม่ไหวแล้ว แล้วไงต่อวะ ล็อกดาวน์เท่ากับเยียวยา แต่เยียวยาเท่ากับลมหายใจอีกเฮือกหนึ่งของประชาชน คุณต้องหยุด หยุดทุกงบประมาณ หยุดเกณฑ์ทหาร หยุดซื้ออาวุธ หยุดทุกงบประมาณ และเยียวยา กรุณาไปดูเยอรมันโมเดล แองเจล่า มาเคลทำยังไง เยอรมันเคยเป็นหนึ่งในประเทศที่เหมือนอิตาลีเลย อาราเล่ไม่ต่าง ณ วันนี้คนติดเชื้อเขาหลักเท่าไหร่ หลักร้อยแล้ว เขาทำยังไง เขาตัดงบทุกงบ ตัดทุกงบ แล้วเยียวยา ล็อกดาวน์ให้จบ แล้วเยียวยา ฉีดแอสตราเซเนกาเกิดลิ่มเลือด ออกมา action ทันที นำเข้าไฟเซอร์ นำเข้าโมเดอร์นา ฉีดทันที investigate ทันที ออกมาขอโทษประชาชนทันทีว่า action ช้าเกินไป ล็อกดาวน์ช้าเกินไป ขอให้ทุกคนอยู่บ้านและเยียวยาให้ทุกคนมีกิน เพื่อจะรักษาชีวิตไว้วันหนึ่งที่เรากลับมา พวกคุณจะยังมีชีวิตและลมหายใจอยู่เป็นประชาชนของ